ใจที่เป็นทาน ใจเป็นทานพอใจเป็นทานเนี่ย มันก็จะอยู่อิ่มเอิบเบิกบานขั้นตอนในการเข้าเนี่ย ใจที่อิ่มเอิบเบิกบาน ที่เป็นเมตตาเนี่ย มันจะเห็นความแตกต่างระหว่างสุขที่เราเคยยึดไว้ กับจิตที่เป็นเมตตาอิ่มเอิบเบิกบานว่ามันคนละเลเวล เราจะเห็นว่าสุขที่เรายึดไว้ มันมาจากความคิด มาจากสมอง แต่อิ่มเอิบเบิกบาน มาจากใจ ให้เห็นความแตกต่างตรงนี้เราฝึกมาเราจะเห็นแล้วอ๋อถ้าเรามาอยู่ที่ใจ ปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกมาอยู่ที่ใจเมื่อไหร่มารับรู้ที่ใจเมื่อไหร่มันจะออกมาเป็นอิ่มเอิบเบิกบานมันจะซอฟกว่า แต่ถ้ามันอยู่ที่ความคิด มันจะเป็นสุข เมื่อเป็นสุขแล้ว สุขมันเสื่อมได้ สุขมันเสื่อมได้ อิ่มเอิบเบิกบานเนี่ยมันมีแต่ความสบาย แล้วไม่มีเสื่อม แต่ขอให้มีทาน support มันไว้ ทีนี้ทาน support มันนั่งทำทานอยู่นี่ก็เป็นทานวัตถุทานจากการปรุงแต่งก็ไม่ใช่มันต้องเป็นทานจากปัญญา นิทาน ปัญญามันมาจากไหนล่ะ มันก็พักไว้ก่อนทานจากปัญญา ให้เราเห็นก่อนว่า ใจที่อิ่มเอิบเบิกบาน มันจะเห็น เหนือกว่าสุข แล้วเราก็เห็นว่า สุข กับทุกข์ มันมาจากความคิด แล้วมันก็เป็นอนิจจังทั้งคู่กลับไปกลับมา เมื่อสุขกับทุกข์มาจากความคิดแล้วกลับไปกลับมาเนี่ย แล้วจะเห็นว่าคนทั้งหลายทั้งปวง ก็ติดสุขติดทุกข์อยู่เนี่ย ผลจากการติดสุขติดทุกข์ เขาก็เลยอยู่ในห้วงของความ ทุกข์ทั้งหลาย ที่อยู่ใน โลกธรรมอยู่ในโลกธาตุ แต่เราอิ่มเอิบเบิกบานสบาย เห็นเขาอยู่ใน ห้วงแห่งความ ทุกข์สุขทุกข์สุขก็เป็นทุกข์ทั้งหมดเนี่ย เรารู้สึกยังไง
ก็เมตตาเอาใจช่วย
รู้สึก เมตตาเอาใจช่วยหรือสงสารเขา พอเราเมตตาสงสารเขาอันนี้มันออกมาจากปัญญาแล้ว ใช่ไหมล่ะเราไม่ต้องไปให้เมตตาเราเห็นแล้วโอ้ยเขานะเขาทุกข์น่าสงสารเป็นสุข จงเป็นสุขเป็นสุข ออกแรงให้ความสุขกับเขาโดยที่ไม่ได้มีเจตนา มันออกมาจากใจเลยอะ ไอ้ตรงนี้แหละเมื่อเรามันก็เลยเป็นพลัง ทำให้ เราที่เนี้ยอิ่มเอิบเบิกบานเพิ่มขึ้นจากพลังเมตตาที่เป็นอัตโนมัติ ขณะที่เราเมตตาอย่างนี้เราก็เห็นคนที่อยู่เหนือกับเรา ที่เขา มีความสามารถมากกว่าเรา แทนที่เราจะอิจฉาเราก็อนุโมทนาเขา มันก็เลยเป็นแรงดูดเราขึ้นไปอีก ข้างล่างเป็นแรงผลักเรา ข้างบนเป็นแรงดูดเรา เราก็จะล่องลอยอยู่อย่างเงี้ย ที่จะไม่มีวันตกต่ำด้วยความอิ่มเอิบเบิกบาน ตอนนี้เราจะตกไหม เพราะมันเป็นปัญญาแล้วว่า เราไม่ใช้ความคิดมาเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามวลมนุษย์ทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่ สุขทุกข์สุขทุกข์สุขทุกข์ หมุนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารนะมันจะเห็นอย่างนั้นเลย ความเมตตาก็ยิ่งออกไป ก็เป็นพลังส่งเราให้ลอยขึ้น ข้างบนเราก็อนุโมทนาก็เป็นแรงดูดเราขึ้นไปอีกแทนที่จะ ถ้าเราไม่อนุโมทนามันจะกลายเป็นความอิจฉา พออนุโมทนาก็เป็นแรงดูดเรา เราก็เลยลอยขึ้นลอยขึ้น พลังตรงนี้แหละ ที่เขาเรียกว่า เป็นพลังเมตตา ที่มีแต่เราจะเจริญถ่ายเดียว ไม่มีเสื่อมเลย เมื่อเจริญไปเรื่อยเพราะเราอยู่ใน ตอนนี้เรามีความเข้าใจของวัฏฏะสงสารทั้งหมดแล้ว ข้างล่าง อยู่ในวัฏฏะสงสาร ที่เราอยู่ตรงนี้ ก็อยู่ใน มันก็คือที่เราอยู่สบายๆแบบรูปประพรหมแต่ขณะเดียวกันเราอนุโมทนาข้างบนเราจะถูกดูดขึ้นไปกลายเป็นเราค่อยๆพ้นจากรูปประพรหมเข้าสู่อรูปประพรหมโดยอัตโนมัติตลอดเลย แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย จนกระทั่งพระพุทธเจ้าบอกว่า ก็ขึ้นไปจิตมันจะขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยขยาย คือจิตเป็นอะไรตอนนี้จิตใครถ้าใครสังเกตจิตตอนนี้ถ้าจิตมันขึ้นไปอย่างนี้กันเนี้ยจิตมันจะเหมือนตะข่ายที่กว้างขึ้นกว้างขึ้น ยิ่งกว้างขึ้นก็ยิ่งขึ้นยิ่งกว้างขึ้นก็ยิ่งขึ้นคือที่แรกครอบโลกธาตุ นะต่อมาครอบรูป ประพรหมอรูปประพรหม ครอบอนันตจักรวาลอนันตจักรวาลก็ครอบไปเรื่อย ไม่แล้วแต่จะไปตรงไหนก็ได้ขึ้นไปตามพลังเมตตา เนี้ยมันจะไม่เสื่อมไปเมื่อเรื่อย นั่นก็ต้องใช้พลังเมตตาเดียว ที่เป็นปัญญา นะแต่นี้พลังขับเคลื่อนตรงนี้เนื่องจาก เราอยู่กับขันธ์ ขันธ์เนี่ยมันจะดึงไปสู่ สังขารและความคิด ถ้าเราไม่มีความเพียร นั้นเราทำความเพียรให้เกิด ให้มัน circulate ในร่างกาย มันก็จะลอยขึ้นไปอย่างนี้ เพราะเราต้อง input มันจนกระทั่งสุดท้ายไม่ต้องเดินตายเลย ก็ให้ขันธ์มันหมดแค่นั้นเองมีขันธ์อยู่ กิเลสก็มีอยู่ ต้องขับเคลื่อนด้วยความเพียร เนี่ยที่สุดมันก็เป็นอยู่แค่นี้ แต่คนทั้งคนทั่วไปอยู่ดีมาทำความเข้าใจตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ เขาจะต้อง หัดเจริญเมตตาให้จิตเนี่ย ไม่งั้นจิตมันจะเป็นอัตตา ให้เขา เจริญเมตตาให้ได้ก่อนจนคุ้นชินกับเมตตาจนให้เห็นว่า อิ่มเอิบเบิกบานกับสุขเนี่ยมันคนละอันกัน เพราะที่แรกที่ยังไม่เจริญเมตตาหรือยังลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ย มันจะติดสุข จนกระทั่งเจริญเมตตาไปเรื่อยๆเมตตาไปเรื่อยๆจนอิ่มเอิบเบิกบานเนี่ยมันจะแยกออกจากสุข นะฮะที่เราฝึกมาทั้งหมดใช้เวลา5 ปี 10 ปีเพื่อให้ อิ่มเอิบเบิกบานกับสุขมันแยกกัน เท่านั้นเองแล้วเราถึงจะเห็นตรงนี้แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยอิ่มเอิบเบิกบานกับสุขมันเป็นอันเดียวกันมาจากความคิด มาจากสังขาร เมื่อเข้าใจตรงนี้มันก็หมดแล้ว ไม่มี ปัญหาอะไรที่จะตอบไม่ได้ ทุกคนก็ทำเองได้หมดแล้ว ถ้าวันไหนได้เกิดจิตเศร้าหมอง ก็เพราะ ไปจับสังขาร พอสังขารไปจับสุขและทุกข์ มันก็ไม่เป็นกลางอันนี้จิตตรงนี้มันเป็นกลางขนาดไหนอ่ะ ขนาด มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด ก็ที่เขาเห็นว่าเขาผิดก็เขาไม่รู้ไงล่ะ เขาหมุนอยู่ในวัฏฏะสงสารด้วยความไม่รู้ เมื่อเขาไม่รู้เราไปโกรธเขาไหม นะเราก็เลยไม่มีปฏิฆะ เพราะฉะนั้นคาใดที่ปฏิฆะเกิดในใจเรา อันนั้นปัญญาเราไม่ถึง ต้องรีบไปดูที่ว่าเราไปโกรธเรื่องอะไร ก็ลงไปดูอ๋อ มันจะมีสองอันที่เราไปโกรธเขาจิตเรายังเป็นอัตตาอยู่เมตตาไม่พอ เรายังไม่เข้าใจเขาว่า เขาสิ่งที่เขาทำนั้นเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาหมุนอยู่ในวัฏฏะ เขาติดสังขาร เขาติดความคิด เนี่ยก็ใช้บทนี้เข้าไปมันก็จะแยกได้ตลอด เราโกรธใครคนนั้นเฮ้ยคนนั้นเขาไม่รู้เขาติดความคิด ตอนนั้นก็ใช่ไหมก็ลองดูก็เขายังแยกไม่ออกอ่ะ เขาแยกสุขกับอิ่มเบิกบานไม่ออก เขาเลยติดอยู่ในความคิด แล้วติดในความคิดความให้อภัยก็เกิดขึ้น เมตตาก็เกิดขึ้นมันก็จะไปอย่างนี้ตลอด แล้วพอเรา ไม่เห็น ถูกผิดก็ไม่มีเห็นเป็นธรรมดาไปหมด ใจเราเลยไม่มีเศร้าหมอง เมื่อใจไม่มีเศร้าหมอง มันเห็นเป็นกลางไปหมดอ่ะ เห็นเป็นธรรมดาไปหมด มันก็มีแต่ความเมตตา ถ้าใจไม่เห็นความเป็นกลาง มันก็จะเป็นอัตตา แล้วตอนนี้ก็ฝึกเอาติดอะไรก็มาคุยกันแต่ไม่น่าจะติดแล้วจับหลักได้ว่า ถ้ามีความเศร้าหมองเกิดขึ้น มีฉุนเฉียวเกิดขึ้น แสดงว่า เราติดเราไม่เห็นความเป็นกลาง เราเข้าไม่ได้เป็นความทางสายกลางของพระพุทธองค์
ความเป็นกลางที่หลวงพ่อพูดถึงนี่คือไม่มีใครถูกใครผิดหรือว่า
ใช่ ไม่มีใครถูกใครผิดมีแต่ความไม่รู้เป็นเหตุ ไอ้ความไม่รู้ของเขามันเหนือชั้นขึ้นมามันไม่ใช่ความไม่รู้ในสิ่งที่เขาทำความไม่รู้ว่าเขาทุกคนตัดอยากได้สุขไม่เอาทุกข์ แต่ บนการที่เขาเอาสุข เข้าไปอยู่ในความคิด เขาไม่รู้ว่าเอาความคิด ไปเอาสุขนะ เสร็จแล้วมันเสื่อมมันก็เป็นทุกข์ แต่สุขทุกข์มันเป็นพี่น้องกันอยู่ตลอด มันไม่แต่เรามาแยกว่าสุขไม่เอาทุกข์ แต่สุขทุกข์ มันเป็นพี่น้องกันเช่นเดียวกับถูกผิดมันก็เป็นพี่น้องกัน มันอยู่ด้วยกัน ต่อไปดีชั่วก็เหมือนกัน มันก็เลยอยู่เนี่ยมันก็เลยก็อยู่ในข้างล่างหมดอยู่ในวัฏฏะ
พอใจไม่พอใจ
ใช่ทั้งนั้นเลย ก็คือสองขั้วเนี่ยมันคือพวกเดียวกันให้เห็นอย่างนี้ปั๊บมันก็จะไม่มีเรื่อง เนี่ยเมื่อเราไม่เห็น ถูกผิดดีชั่ว ตรงเนี้ยเป็นด้วยความไม่รู้มันก็ไม่ปฏิฆะ เมื่อจิตไม่มีปฏิฆะจิตมันก็ลื่นไหลด้วยความเมตตา มันก็เลยมาจับอีกขั้วใหม่คืออิ่มเอิบเบิกบานจากความเมตตา ซึ่งอันนี้จะไม่มีเสื่อม แต่นี้มันใช้ความเมตตาแต่ถ้าเราใช้ทานใช้เมตตาถ้ามัวแต่ทำทานมันก็ไม่พอ มันก็เลยต้องเป็นปัญญาปัญญาที่เป็นอัตโนมัติอัตโนมัติก็คือก็เขาทุกข์กันทั้งนั้น เลยเมตตาตรงนี้อัตโนมัติเลยมนุษย์ทั้งหลายที่เห็นหน้าใสๆอย่างล้วนแล้วแต่ทุกข์ทั้งหมดแหละ เพราะเขาติดสุขทุกข์ เขาติดดีชั่วเขาติดถูกผิดทุกคนน่ะ ถ้าเขาอิ่มเอิบเบิกบานไม่เป็น ในเนี้ยปัญญาอัตโนมัติก็โอ้ย น่าเมตตาแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนตัวเองแล้ว ข้างบนก็อนุโมทนาก็เป็นแรงฉุดเราขึ้นไปอีกเนี่ยปัญญาอัตโนมัติ โอ้ยหากันแทบตายมันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อปัญญาอัตโนมัติเกิดขึ้นมันก็พาเราขึ้นไปตลอด ยิ่งขึ้นใจเราก็ยิ่งกว้าง แล้วใจเราอยู่ที่ไหน นะ ใจเราจะกว้างขึ้น บานออกไป บานไปที่เรียกบานครอบโลกธาตุคือเข้าใจ สุขทุกข์ทั้งหมด ต่อไปเข้าครอบรูปภพ เข้าใจทั้งหมดว่ารูปภพเขายังติด อุปทานขันธ์ห้า เห็นไหมนะ ก็จะครอบเขาอีก ขึ้นไปถึงครอบอรูปภพ มันก็จะครอบได้เรื่อย นะ ติดอุปทานขันธ์ห้า ก็ดูกันเขาก็หมุนอยู่ก็สุขทุกข์อีกอะ พอขึ้นไปอีกที ก็ติดราคะโทสะโมหะ ก็ครอบไปอีก ก็ติดราคะโทสะโมหะอ๋อเขายังหมุนอยู่ จงเป็นสุขเป็นสุขเราขึ้นไปอีก เป็นแรงส่งเราหมดเลยอะ
อ๋อแต่เราต้องเรียนพื้นฐานมาก่อนแล้วเราก็เลยเข้าใจตรงนี้เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจทีละชั้นทีละชั้น พอเข้าใจเขาก็เห็นความทุกข์ของเขา
ครับ
ก็เลยเมตตาแล้วเราก็จะขึ้น ถึงชั้นนี้ก็เข้าใจขั้นเขา
ครับ
เข้าใจเขาว่าเขาทุกข์จากการหมุนอยู่ตรงนี้ก็เมตตาเขาเราก็ขึ้นดี เอาถึงพระพุทธเจ้าเราอนุโมทนา ก็เป็นแรงดูดเราขึ้นไป เนี่ยปัญญาอัตโนมัติ หรือเรียกว่ามหาสติมหาปัญญา เนี่ย นะขึ้นไปอย่างเงี้ย เราเข้าใจนะ เมื่อเข้าใจตรงนี้ก็ดูแล้วไปดูที่ว่าจะมีอะไรที่จะทำให้เราเสื่อม ถ้ามีอะไรที่เราเสื่อมคือสิ่งนั้น ครูบาอาจารย์บอกเหมือนกับเราเป็นแห แหมันต้องกว้างไปเรื่อยกว้างไปเรื่อยกว้างไปจนครอบอนันตจักรวาล แต่ถ้ามันยังไม่ครอบมันติดอยู่แต่ว่ามีขี้ผงบางอย่าง ที่บังตาบังใจเราอยู่ ก็ไปพิจารณาเฉพาะตรงนั้นพอเคลียร์มันออกก็หลุด หมดแล้ว เข้าใจนะไปตามมาเพราะฉะนั้นอยู่ที่อย่างไรเดินอย่างเดียว เดิน ทำความเพียรถ้าเรายังไม่ตายถ้าตายแล้วแล้วไปพระพุทธเจ้าก็เดินให้ดูแล้วไง เดินจนวันตาย แต่ที่ท่านต้องเดินมากเพราะต้องเทศสอนเยอะ แต่จริงพวกเราทดลองกันแล้ว 7,509 ต่อวันโดยเฉลี่ย สบาย จะอยู่อิ่มเบิกเบิกบานได้สบาย ไม่ลง นะเราลองแล้วเป็นเดือนก็ สบายกำลังพอ นะ เราพักแล้ว